สวัสดีครับสัญญา มัครินทร์ครับชื่อเล่นสอยอครับ มหาลัยไทยบ้านครับพื้นที่อำเภอสีชมพูขอนแก่นครับ ถ้ามองในภาคอีสานครับผมก็ขอ มองในมุม การศึกษาแล้วกันนะครับเพราะอยู่ใน ในในงานที่เราทำ มองว่าการศึกษาของภาคอีสานเองก็ น่าจะไม่ต่างจากการศึกษาไทยครับ ก็คือ การศึกษาในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เด็กแล้ว ด้วยโครงสร้างด้วย วิถีหรือด้วยกระบวนการต่างๆเนาะก็เลยทำให้เด็กหลุดออกจากนอกระบบเยอะมากๆเลยครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพอเด็กหลุดออกจากระบบนั่นก็หมายถึง เอ่อ เด็กก็ กำลังเผชิญกับการจะต้องหาลู่ทางของตัวเองเนาะเรียกว่ายังยังยังไม่ค้นพบแหละว่าตัวเองกำลังสนใจอะไร ซึ่งมันก็เป็นส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นเรื่อง สุขภาพเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อ่าอื่นๆด้วยอะไรครับ อ่าอย่างเรื่องการศึกษาเนี่ยครับพอ อ่า มันไม่มันไม่เหมาะหรือว่ามันไม่พอดีกับยุคสมัยเนาะ สิ่งที่ส่งผลกระทบเลยก็คือเห็นได้ชัดเลยก็คือเด็กก็พยายามปฏิเสธระบบการศึกษาแบบเก่า พอเด็กปฏิเสธการศึกษาแบบเก่าก็หลุดออกจากนอกระบบคราวนี้เด็กเด็กที่หลุดออกจากนอกระบบนี่ทั่วประเทศเนี่ยมันมีล้านกว่าเนาะเฉพาะอีสานนี่ก็เรียกว่าหลายหมื่นมากๆนะครับ ถามว่าส่งผลกระทบอะไรก็คือส่งผลกระทบให้เด็กกลุ่มนี้ครับก็คือ เป็นแรงงานนอกระบบอันที่หนึ่งกับสองคนที่ลุกขึ้นมาจัดการศึกษาหรือดูแลเด็กกลุ่มนี้ก็มีน้อย มันก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะ หลุดไป สร้างปัญหาทั้งไม่ได้รับการศึกษาทั้งไป ก่ออาชญากรรมหรือแม้กระทั่งเมื่อเช้านี้ที่คุยกับสถานพินิจเองเนาะก็มีจำนวนเด็กมหาศาลที่ เริ่มไปก่อความรุนแรงหรือไปขโมยก็เป็น ก่อปัญหาว่างั้นแต่เชิงเชิงสังคม แล้วก็ ตัวครูผู้สอนเองก็เริ่มอาจจะไม่มีวิธีการเนาะ ที่จะดูแลเด็กในระบบมันก็กระทบทั้งคนในระบบและนอกระบบด้วย อ่าอันนึงเนี่ย คนในระบบการศึกษาเนี่ยอาจจะต้องทบทวนแล้วก็อาจจะต้องปฏิรูป ตัวเองได้แล้วเนาะว่าสิ่งที่เขานำพาของผู้เรียนแบบเก่าเนี่ยมันมันชัดเจนแล้วว่ามันล้มเหลวเพราะถ้าเกิดมัน ยัง ยังดีอยู่เนี่ยเด็กจะไม่หลุดแบบนี้นั่นหมายถึงมันอาจจะไม่สอดคล้องกับบริบทหรือสอดคล้องกับยุคสมัย กับอันที่สองผมว่า คนที่ดูแลกลไกเหล่านี้โดยเฉพาะรัฐเองอาจจะต้องกลับมา มองครับว่าอาจจะต้องหาตัวละครอื่นๆไหมที่จะมาทำงานดูแลเด็กและเยาวชนนอกจากครูในระบบเนาะ ตัวกฎหมายเองก็เปิดให้ บุคคล สถานประกอบการหรือแม้กระทั่งครอบครัวนี่ก็สามารถจัดการศึกษาได้แล้วแต่เรื่องนี้ยังถูกรับรู้น้อยมากอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนผู้เล่นในการ มามีส่วนร่วมในการออกแบบการศึกษามากขึ้นครับผม เป้าหมายของมหาลัยไทยบ้านก็ ก็คือการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ครับที่กลับมาบ้านเกิด แล้วก็อยากจะอยู่รอดแล้วก็อยู่ร่วมและอย่างอยู่อย่างมีความหมายครับสิ่งหนึ่งที่พวกเราร่วมกันทำก็คือทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชน เพราะว่าเรามองว่าท่องเที่ยวนี่เป็นเหมือนเครื่องมือซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเนาะที่จะดึงคนให้คนได้มารู้จักบ้านตัวเอง พอมารู้จักบ้านตัวเองเราก็รู้สึกว่ามันไม่พอ แต่การศึกษานี่แหละที่จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนยาวๆเนาะมันก็เลยเกิดการรวมตัวกันเพื่อจะทำเรื่องการศึกษาก็เลยเกิดเป็นมหาลัยไทยบ้าน โดยหัวใจหรือคอนเซปต์ของมหาลัยไทยบ้านก็คือเราเชื่อว่า ไทยนี่คืออิสระ บ้านก็คือรากหรือชุมชนเนาะเราทำการศึกษาบนฐานของชุมชน โดยไร้กรอบแต่ไม่ไร้รากอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะทำให้เราได้รู้จักบ้านตัวเองมากขึ้น พอเราได้รู้จักบ้านตัวเองทั้งในแง่งามแล้วก็ทั้งในแง่ของปัญหา หลังจากนั้นเราก็ลองดูซิว่าเราในฐานะคนหนุ่มสาวหรือพลเมืองเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการ ดันต่อเรื่องความดีความงามยังไงหรือจะมีส่วนในการแก้ปัญหาบ้านของตัวเองได้อย่างไร ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มกันเบื้องต้นเราก็ทำทั้งการท่องเที่ยวเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ เหตุที่มันเป็น ตัวสื่อสารเนาะแล้วก็คนตื่นตัวและคนรับรู้มาก มันเกิดจาก การระเบิดจากภายในเนาะที่คนในชุมชนรู้สึกเห็นคุณค่า ชอบหรือออนซอนบ้านตัวเองเนาะมันก็เลยเกิดการสื่อสารภาพเนี้ยผ่าน โซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ แล้วพอสื่อสารแบบนี้จากคนในเนี่ยมันมีความรู้สึกไปด้วย หลังจากนั้นด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็มีพลังของมันเนาะก็ไปไปต้องใจกับ อินฟลูทั้งหลายเขาก็ช่วยกันสื่อสาร พอหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาท่องเที่ยวมันเกิด ไม่ใช่ปรากฏการณ์แค่แชร์เนาะมันมันเกิดการคนเข้ามาจริงๆ พอคนเข้ามาแล้วมันเกิดเม็ดเงินในชุมชน มันเกิดคนสนใจทั้งคนในพื้นที่แล้วคนในวงกว้างอะไรเงี้ยภาพมันเลยค่อนข้าง Impact แล้วพวกเราเองก็ขยันในการสื่อสารแล้วก็บอกต่อเรื่อยๆ มันก็เลยส่งผลให้ ความ สนใจหรือการระเบิดจากภายใน แล้วเราก็เห็นเห็นผลจากไอ้สิ่งอย่างนี้มันก็เลยต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่ผมเคยเป็นครูครับ ผมก็ใช้ ชุมชนเป็นฐานของการเรียนรู้เนาะหรือ community based learning เนี่ย ทำงานกับเด็กอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์มัธยมอะไรเงี้ยฮะพอเราทำแล้ว มันพิสูจน์ได้มาช่วงสิบกว่าปีที่ทำนะว่าการที่พานักเรียนไปรู้จักชุมชนมันไปเชื่อมชาวบ้านมันไป empower กันและกันแล้วชุมชนเองก็เห็น การเติบโตของลูกหลานเขาอะไรเงี้ยพอ ผมออกมาทำงานบ้านตัวเองก็เลยเอาเครื่องมือเนี่ยครับคือ Project Based Learning หรือ Problem Based Learning เนี่ยเอาไปใช้ใน ชุมชนแล้วก็เพื่อนตัวเอง พอเราเชื่อในเครื่องมือเนี่ยมัน ทำให้เห็นการเติบโตของเพื่อนเรา ทุกครั้งที่เราทำงานเราก็จะมีวง พี แอล ซี เนาะหรือวง feedback สะท้อนคิดร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาได้เห็นว่าทุกครั้งที่เขาลงชุมชนเนี่ยมันเติบโตไปด้วยกัน แล้วชาวบ้านเองมีส่วนร่วมก็มีพื้นที่ให้ชาวบ้านได้ส่งเสียงได้แลกเปลี่ยนกัน คราวนี้พอทุกคนเห็นการเติบโตของกันและกันและมีพื้นที่ได้แชร์ทั้งมุมที่ เป็นบวกและมุมที่อยากพัฒนาร่วมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ มองว่าเครื่องมือนี้มันคือเครื่องมือในการเรียนรู้ไปด้วยกันไม่มีใครเป็นครูไม่มีใครเป็นผู้รู้เนาะแต่เราถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทดลองหรือที่จะใช้โอกาสเนี่ยในการเรียนรู้ไปด้วยพอ mindset มันคือการเรียนรู้มันคือการลองผิดลองถูกมันเลยสนุก เราคือใคร อ่าความเป็นอีสานความเป็นลาวความเป็นไทยหรือความเป็นสยามอะไรเงี้ยหรือความเป็นคนในพื้นที่ของเราเนี่ยคืออะไร แล้วลองมาดูประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเราจะได้เห็นว่าบุคลิกของเราภูมิประเทศของเราเนี่ย มันหล่อหลอมวิธีคิดความเชื่อ หรือพฤติกรรมแบบไหนเงี้ยพอเรารู้ประวัติศาสตร์อะผมว่ามันจะได้กลับมาทบทวน สิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนาะเพื่อจะมองอนาคตได้ว่าโอเค การเดินทางของเรามันควรจะยึดโยงกับอดีต แล้วก็ ปัจจุบันที่เราจะต้องเชื่อมคนใหม่ๆซึ่งคนในคนในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่คนรุ่นเราละแต่มันคือคนที่เราทำงานโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยที่เขาจะเป็น อนาคตที่เราจะต้องฝากเขาไว้อย่างเงี้ยผมก็เลยว่า อยากฝากก็คือได้มารู้จักตัวเอง อันที่สองผมว่า วันนี้เราต้องลงทุนกับ เยาวชนนี่แหละเพราะเยาวชนนี่แหละคือหัวใจที่ จะขับเคลื่อนสังคมเนาะคนรุ่นเรานี่เตรียมตัวถ่ายทอดพลังแล้วก็ถ่ายวิชาองค์ความรู้ที่ หรือทักษะบางอย่างที่เรามีอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ชื่นชมรุ่นก่อนด้วยฮะที่พยายามก่ออิฐ สร้างประสบการณ์หรือถากถางอะไรบางอย่างให้พวกเราได้ เห็นทั้งแง่งามแล้วก็เห็นทั้งมุมที่อาจจะต้องอาศัยคนรุ่นเราในการซ่อมหรือในการเสริมอะไรเงี้ยครับ